สวัสดีค่ะ <laughs> ก่อนไปโรงเรียนวันนี้ มีอะไรมานำเสนอคะ
มีล้อใหม่ป้ายแดงคันใหม่อีกแล้วค่ะ
ค่ะ วันนี้ มีล้อใหม่ป้ายแดงอีซูซุขอบ 17 มาแนะนำอีกหนึ่งชุดนะคะ น้องพร้อมแพม ทำอะไร <laughs> ไม่สนใจเลย
นี้ราคาประมาณ 18,900 บาทค่ะ
ค่ะ ชุดนี้ราคา 18,900 บาทนะคะ เป็นล้อใหม่อีซูซุขอบ 17 นะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้เป็นขอบ 17 มาพร้อมยาง Bridgestone 2556517 ค่ะ เส้นสีชัดเจนเลย นี่สำหรับล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ ของเรามีให้เลือกหลายชุดเลย มีทั้งขอบ 16 ขอบ 17 ขอบ 18 นะคะ ขอบ 20 นะคะ นี่ถ้าขอบ 20 จะเป็นของโตโยต้านะคะ นี่มีหลายชุดให้เลือกเลย <laughs> ไหนล่ะไหนล่ะน่าร้องไห้ เป็นไรเป็นไรเป็นไร <laughs> ล้มล้มล้มนั่งลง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 โอ้ยเนาะจ้า ที่ร้านอะไรคะ
ร้านสัญญาการยางค่ะ
ร้านสัญญาการยาง
ติดต่อสอบถามได้ที่ 0993544468 ค่ะ
ค่ะ สามารถแอดไลน์ ID เป็นเบอร์นี้ได้เลยนะคะ 0993544468 นะคะ วันนี้น้องแยมมา รีวิวล้อใหม่ป้ายแดงขอบ 17 นะคะ นี่อีซูซุ All New ขอบ 17 สวยๆนะคะ สามารถแวะมาเลือกดูสินค้าที่ร้านได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไหนอีกคนนึง บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ <laughs> เดินไปล้มร้องไห้งอแงเลย บ๊ายบายหน่อยค่ะแพมจ๋า